ก่อนเเยเดี๋ยวเาเดี๋ยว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 เดี พยายามดูแทงที okay. okay. ่เขาทุบประตูเนยรับมามาการลูนการลูนเดมอนเดมอนเดมอนเมอนเมาแทงเฮลมาแทงเกลียวเกลเยวหนึ่งหนึ่งม่กลัเไมกลัไม่กลับดอนเดมเฟิร์สก่อนเฟิร์สก่อนเฟิร์สก่อนเฟิร์สไปกลางไปมล ในประตูสี่เเกลเซกเกิางก่อนเซอเกิกลางก่อนระวังระวังรเฟิร์สก่อนนะเฟิร์สก่อนนะคำอิสคำอิสเรามารับนะคอสคอง้ยังอิสคำอิสคำครอเพื่อนก่อนคขาาอสคำออิสเฟิร์สโหโอโหโอโหอโหลอลอตูอยู่ไหนประตูอยู่นอกระสอบเหรอ คำเสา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 คำเเสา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 คำเเ

สวยสวยสวยไปไไปต่อไปต่อใครมีใครมีฟูนะใครมีฟูนะเนียต่อเฟิร์สโเฟิร์สยไปเรื่อยๆไป่อยิวอหิวอัพิวอัพคคำเสาคาคำอีสคำอิสคำอิสวอกิ้งอิสวอกิ้ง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 เฮ้ยฟอลโล่คุกิโน่หน่อยฮัลโหลวอกิ้งคำเ้าจะตามหมง่วงคำเาคำาเนี่นี่นี่มาลกมาลกมเเเ

ลกนอต e นอต e s นอต s t นอต w e สลนอต t เตรียมกาอบัรนะเตรียมยุทธอหบัตแคฟูแคฟูแฮ้ย h a a n มี h a ด์ปะไม่มี h น n ์ใช่ปะโอเคไม่เป็นไร a c e b h a a c k s าระวังระวังระวังนอทรัด g a b o u east g a b south east grab s o e s t a t e a t a u t h a s t w i e อ l t ท e อี t walk s ร u t h east l h w e s อรสนะแอนอสอนอสแอบขำนอสนอสนอส

โอ้โหโอ้โหโอ้โหะวังระวังระวังระวัโอ้คัมแบ็กคัมแบ็กคัมแบ็กคัมแบ็คัมแบ็ไอ้วนนี้ิ่มคัมแบ็คัมแบ็พอวกอีวออีวออีมักมีมักมีมักมีระวังระวังมักมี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 คัมมีคัมมีคัมมีไซดคัมมีดคัมเต้าัเต้าเต้าเต้าเ้าพลเมีพลเมีคัมเต้าเต้าเต้าเวทเตาเวทเาเวทเตาเวทเต้าเวทพเมียพเมียเตาเวทเ

มามอมอมอันนี้เป็นหางอีามิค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 มิพลมีพลรมีพลมีอ่าไอโอบซีโอโออิเคียโมิคมิคมิอ r ู่น u อ o ตอน my h d อยู่ซอเย่ำน็อ n o ำน็อตเวท w e น็ o ตเวทเวท d ว e เวทเวทอยู่ไหนคำซ้อคำซ้อ

เกียร์นอยก็เดินกลับมาแบ่เดิมมีสอนเข้าไปชั่งค่าเทอาไหนอีเสนอาไม่เป็นไรขออวมานขออกมาคำนวณคำนวณคำนวณโผเดิมเลยโพเดิมกับเมื่อกี้ที่เราอยู่เลยโอเคโอเคคำนวคำวคือผมไปไม่ได้ว่ะคือวีไม่ไแ่งแขงคงอยู่รอนบัฟโคตรเยอะคำวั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 ดเวทเวทเทททโทเฮ่อเฮเฮอเียรายเดียวกับ

ครามครามครามรลกลูกลกชาร์โลชาร์โลมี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 าีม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 ีเีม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 รมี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 กีมีมีมมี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 เีมีเีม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 ีเีิีีีีิีีีีี

โอเคอเอสกันนิตี s เอสอสกันนิตสบินรูดีเหรอเหลยู่ h e ไม่ here ไม่ h e r ไม่ here โอเคโเโอเค solid solid s ทำแบบที่หอมทำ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 เอามาเอาไปมา solid solid s o i ระวังนะบอลออนไมวกมาแกมาก solid solid s o l i เ s o d ดูงี้ดีดูงี้ได้ solid s o l d i อย่าพุ่งข้านะอย่าพ่งาระวังนะหน้าอ

ยังไม่หายอนนี้โดนไหนยูอนไล์ยูนอนไลือนไลนยูคอนไลน์ูคอนไลยูคอนไลน์ยคอนไลน์ยูคอนไลนยคอนไลน์ยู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 คอนไลนยูคาะไลนยูคอนไลยเคอนไลน์ยูคอนไลยอลน์ยูคอนไลนยูคอลนอนไลยูคอไลน์ยูคอนลนยูคอนไลน์ยูคอนไลยูคานไลน์ยูคอนไลยูคอนไลน์ยูคนลยูคอนไลน์ยูคอนไลยอนไลน์ย่นไลนยูนไลนยูคอ

สวีทสวีทคำคำคำแลบแลบลบแลบลูกน้องลูกน้อน้องดีมีไฟฟ์โฟร์ีทูวันดีคอยให้บนเลี้ยงกูเจ้ากูเจ้าขับขับเสาขับเสาเสาสวยสวยเสาหน้าเสาหน้าเสาหน้าดิเฟนดียดีเสาดิเฟนดียดีคนเดียวโชว์ไปดิเฟนเดียร์ชวยยังยัวยยยวสวีทสวีทสวีทสวทสวีทสวทสวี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 ทสวทสวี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 ทสวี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 ทสว d ทสวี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 ทสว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 ีทสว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 สว

กูเจ้ากูเจ้ากูเจ้ารถกสวยนเนี่ยนี่เป็รถสวยเลยนี่เป็นรวเ่เกินรถสวเลยน่เป็นวอกนี่เปินนถวอกลยนี่เปินรถสวอกลยนี่เปินรถสวอกลยนีนรถวอเน่เปนรวอกน่เป็นวอกลยนี่เปนรถวอเนป็นรถสวอกลยนีป็นรถวยกลยนีนรถสวยกลยนี่เป็นวอกนป็นรถสวอกน่เป็นรถสวอกลยนี่นวอกนีนรถสวอกลยนี่เป็นวอกน่เป็นรวอกลนวอกปนวอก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 น

ครีดวีัชันคดวีัชันผมขอหาจีก่อนนะผมขอโทษผมแรกผมไปไม่ได้โอ้คโอเคโอเคคมแบ็กคัมแบ็กคัมแบ็จดออยู่ตรงพี่กล้ามากเลยพอ้เล้งขวาเฟิร์สเฟิร์สพร้อมนะเฟิร์สพร้อมนะมันจะลองลองลองยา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 งไอแทงมองอยู่นะระวังมอีทระวังอีทแทงมองอยู่แค่ตอนี่มีในกรณ์นะมันเเกมันเกมัเกมนเกเฟิร์สเฟิร์สกลางกลา สวยสวยสวยจะเกินจะเกินกาตอจะเกินกาต่อฟิทุปวัดเอาชกอาไปชกเอาชกเอาไปชกเอาชกเอาไปชกเอาไชกเอาไาชกเอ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 าาชกเอชกเอาาชกเอาอเอาชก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 อาชกเอาชกเอาชกเาชอชกเาชอชกเอาชกเอาอชกเอาชกเอาอชกเอาชกเอาอชกเอากเอากเอาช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 กเอาไชเอาชเอาอชกเอาเอาชกเอาชกเอ โมชกเวสเฟิร์สเซกเวรนเต็มเซกันเต็มต่อเซกันเต็มต่อเซกันมันจะยังเกลดข้าหลังเซกันทั้งคมแ a ็ k มาทั้งคมแบ c k มาทังค k ช่วยนาสิช่วนาสิช่วนาสิมาทั้งาแล้วมาทังออนฟอนโอเคมาทั้งมาทังเซเนเต็มนะเซกเนเต็มนะมันมองอยู่นะรับตีบอมด้วยรับตีบอม้ยยังยังยางยงยางยังยังยางยังยังางลางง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 

อ่ามันจะกิีอัพโชคนี้แบบเฟกหรือเปล่าไปดูมาทักคัมแบ็กมาแทงคัมแบ็กมาแทงคัมแบ็กระวังโอ้โหโดนโชกโอ้โหโดนโชกดอนลิฟต์ดอลิฟต์มาดอนทูฟาโดนโกทูฟาตรงตาอ่างอ่ะดึงถึงนะระวังแล้วก็จะคิดนะดูตางไว้อันนี้มัมเปิดได้โอเคเฟิร์สก่อนเฟิร์สก่อนผมมีละเฟิร์สก่อนแล้วเห่าวิเหวิผมเห่วิลูกยิ่ช้าโลกเป็นช้าโลกเวทร์สรอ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 เวทดเบ็ดเบ็ดยังยัง รับปะเดินมาเดินมาเฟิดเดินมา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  f t e r จียัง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 ยสงยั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 งยสวยัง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 ยวงยสงยัังยังยักลังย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 ัยงยงยัยัยงยงยัยัยสวยสวยัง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 ังยังังยังยนงยงยังังยงังยััันงยัยยยยมาังางงงยยยิ อับกอับกโอเคโกจุนโกจุนยูอิสเฟิร์สเดฟนะเฟิร์สดิเฟนซีฟโอเคเขาเขาหัวหน่อยกล้ามากกูจอบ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 เดนไอ้เงยเดนไอ้เงียเท้าไมฟอนเท้าไมฟอนเท้าไมฟอนเทลมเฟิรเต็มเฟิรเต็มเฟิร์างเฟิร์างเฟิร์างเาเพื่มหน่อยเพื่มหน่อยเพ่มหน่อยเพื่มหน่อยเพ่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 มหน่อยเพ่มหน่อยเพ่มหน่เพ่มห่อเพ่มห่อยเพ่มหน่อยเพ่มหน่อยเพ่หน่อยเ่หน่อยเพ่ม มนจ่าชลโลเกิลมาจ่าชัลโลชัลโลแล้วอยปชันอยู่รับชัลโนสวยมากสเกิลีหัวเคโอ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 เคเคโอเคโอเอเเคโอเคโอเคอเคโคโอเโอเคโอเคโคโอเโอเคโออเคอเคโอเคโอเเคโอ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 โอเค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 เคโโอเคโอเคโอเคเคโอเคโคโอเคโอเคโเคโอเคเคโอเคเคโเคโอเคโอเคโอเเคโอเคโอเเคโอเคโอเคโอเคเคโอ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 คโอเคโอเคเคโเคโอเคเคโเคอคโอออเเคอเเคโอเคโอเคคโอเคคโอเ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 คคโอเคโอคโอเอเคโอเ कमीज़, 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 कमीज นี่นี่มีกระดิ่คอกระดิ่แคระดิ่งกร์ดิ่งกระดิดิระดิ่งกระดิร์ดิ่งกระดิ่ระดิ่งกระดิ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 กระดิ่งกระดิระดิ่งกระดิระดิ่งครดิระดิ่งกระดิระิ่งกระดิระดิ่งครดิระดิ่งกระดิระดิ่งกระดิระดิ่งกระด่ระดิ่งกระดิระดิ่งกดิระด่งกระดิระดิ่งกระดิริ ยังยังยังไอโกฟไอโกฟไอโกฟเบเบเอนเกมก่ได้ค่อยโกเวทเวทยังยังเฟิร์สแฟูเแทงเดนเดมอนเดมอนเดมนเดนเฟิร์สเดมอนเฟิร์สเดมอนจบจจบไนไนันเิซคเิีเต่อกาต่อซัน้อชกูเกมแล้วทีนึงโอเคสดยหมดล้วแคปแคปฟูแคปฟูรอรีหัวรีหัวแเนซัเกิ ควนจะโลจะโลจะโแคปูนะแคปูเฟิร์สแคปูเฟิร์สแคปูเฟิร์สอรดีเดลุกเดลุกเดลุกเวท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 คิดบิวคิดบิวคิดบิวชนคิดบิวชนแคปูบาชั่นแคู่บาชั่นแคปูบาชั่นเดลุกเดลุกเดลุกโลเฟิร์สเดมอนไนซ้ายซ์ไนซ์านซ์ไนซ์ดีเฟนดดีเฟนดดีเฟนด์มกนแคปูกกนแคปูเดลุกเดลุกเดลุกเวทเวทเวทเดิเข้อมเดนเข้าเินเมดวเ่ามิเเ ไปกันเ t ี a งก่อนนะไปกันเตียงก่อนนะไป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 เพื่นไปเพื่อนไป Five on the show on the show Five f t h e e t 4 3 2 i v e Five Five f e Five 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 f e Five f i v i v e Five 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 f i v i v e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  Five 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 f i Five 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 i v e Five Five i v e i v e i v e Five Five i v e Five Five i v คีวอกกิ้งคีวอกกิ้งคีวอกกิ1 1> ้งค <uh ีวอกิ้งคีวอกกิ้งคีวอกกิ้งหลีลีลหัวก่อนงไปก่อลกอัดโชวนบไฟเซอเคิลไฟซเคิลกอันโชมันลกมันลกมันล้คซ์ซ์คำิคำซิคเิูบอเพูบอคำคำซอลกเวสเวสออว์นบน

แทงแทงแท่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 งแทงแท่งแท่ง้ท่งแท่งแทงแท่งแทงแท่งแี่งแท่ยแท่งแงแท่งแทร่แท่งแทท่งแท่งแแท่งแท่งแทแท่งแท่งแท่แท่งมแทงแท่แท่งแทแทงแท่แท่งแทงแทแทงคท่แทงแทแทงเท่งแท่งแทแท่งแ่แทงคิวแท่งแ่แทงแท่งแท่แทงแท่งแท่งแท่ง่แทงแทวงแท่งแท่งแท่งแ่งแท่งคท่งแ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 ทงแแท่งแท่แท่งแท่แท่งแท่

คำตอบผพาปงนี้เยอมันมีตัวเดินอยู่อยู่ลเดียวเจรับอยู่ลเดียวเจรับเิสเต็มก่อนเต็มอินฟไฟ์วีเพย์คลโอเคจัสวันคลแอนด์เพย์ฟุตบอลาเวสค่วกิ้งควกิ้งแคทแทงได้ปะแคทแทงได้ปะ แแทงแแทงแแทงอยู่ชาลมนชารลเดมอนเฟิร์ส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 ฟันแทงกนอฟแทงกอนนอชไฟเซคเกนแคฟูเซเกนแคฟูซกอเซคกิแคูบอยไซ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 บอไซบอไซบอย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 ไซ

กูจอบคิวดูเจไม่จะสวนนะไม่จะสวนนะคิวเจคิวเจสเปซเฟิร์สสเปซเฟิร์สสเปซคิวคิวแทงไ์คิวแท้งคอวแท้งคิวแท้ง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 แท้วแท้ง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 แทิงแท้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 งแทิงแท้งแท้งแทิงแท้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 ง ้อม้อมคำซัคทำซับำซับคิวบ็อกกิ้งคิวบ็อกกิ้งแคทตัวแทนแคทจีแคทวจอแคทัจีจีมับจีมันได้ปะจีมับจีมันจีจัรจีมัรจีจับีมั ยูสุดยูเรียดมันเฟสยูเรยมันเฟสวอล์กิ้งในขึ้นเดว์วอล์กเดว์มนมาเิว์วอ์เด์อ์เดร์อล์เด์อ์กเด์กเด์อ์เดว์อกเด์อ์เด์มอ์เด์อเว์อเว์อ์เว์อ์เด์อล์เด์วอ์เด์อเด์อเด์ล์เด์อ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 ์ูเว์อ์กเด์อกเด์อกเด์อ์เดอ์เดอกเดน์เด์เ วันเาทเราอิ่เราบีแคบบีแคบบีแคบบอลเิมดาวบอลเดิมดาวบอลเดิมดาวบอลเดิมดาวลันเดิมวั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 วลันเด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 วัวลเดิมวัวลัเดิมวัเดิมวัวลันเดิลันเดิวเดิลันเดิวลันเดวลันเดิมวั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 วลันเิมวัวลันเดิมวัวลันเดิมวัวลัดิมวัวดิมว เดมอนเดมอนเดมอนเร้ยเดมอนถอดเป็รอบการอินไซส์ินไส์แค่ตัวเซอร์อินไซส์เฮ้ยจีเด็กคนลิฟต์เด็กคนลิฟ์ซูลเด็กคลิฟ์ล้วที่อะวานิส่าติยหดโอ้โหโอ้อ้โหโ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 อรห้โหโอ้โหอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ h โหโอ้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 โหโิ้โหโอ้โหโอ้โหอ้โหโอ้โหโอ้โหโอรโห้โหโอ้โรโอ้้หโออ้โหโอ้โห้อ้ออ้โหโอ้โห